สวัสดีค่ะ วันนี้บิวมีรถ Toyota Altis มานำเสนอนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวเครื่อง1,800ตัว GR Sport นะได้ปี 2022 ไมล์เพียงแค่ 40,000 โลชุดแต่งรอบคันเลยค่ะ บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มและราคาดีมากๆนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่บิวบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บิวด้วย ใครที่สนใจอยากจะจองรีบโทรมาหาบิวได้เลย ที่เบอร์ 0929241734 นะคะ จองก่อนใครแค่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ เริ่มมาจากด้านหน้านะคะคันนี้บอกเลยชุดแต่งรอบคันมากๆนะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้สวยๆเลยค่ะโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟ daytime นะคะ เป็น LED ทั้งหมดเลยค่ะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมตัดด้วย piano black แบบนี้สวยๆเลยนะ มีไฟสปอตไลท์มาให้พร้อมเลยค่ะ กันชนหน้าเป็น piano black สวยมาก บอกเลยว่าชุดแต่งจัดเต็มสุดๆ ค่ะ สเกิร์ตมีให้รอบคันนะคะ และได้สีดำเดิมแท้จากศูนย์เหลี่ยมมุมชัดๆ แบบนี้เลยนะคะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำกัดสีมาแน่นอน 100%ค่ะ ล้อแม็กอลอยแท้เดิมจากโรงงานนะ ได้ลายแบบลายสปอร์ตด้วยนะคะ ขอบ 17 ค่ะ และได้ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีมาให้มีมาพร้อมกับระบบ BSM ด้วยนะคะ มือจับเป็นโครเมียมค่ะ ติดฟิล์มแล้วรอบคันคิ้วกันสาดมีมาให้พร้อมเลยนะคะ คันนี้สวยๆเลยนี่สเกิร์ตมีให้ รอบคันไปเลยค่ะ อย่างสปอร์ตเลยนะ พอเข้ากับล้อแล้วนะคะ สวยสุดๆเลยค่ะ ด้านท้ายของเขานะคะไฟเป็น LED ค่ะ ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลย มีเซ็นเซอร์กันชนให้นะคะ2จุดนะคะ และด้านท้ายก็มีสเกิร์ตมาให้เช่นเดียวกัน คันนี้นะคะสามารถเปิดฝาท้ายได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทรถนะ มีกล้องนะคะถอยมาให้ด้วยนะ built-in มาจากโรงงานเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่3มีมาให้พร้อมค่ะ ที่วางของกว้างขวางมากๆนะคะ วางของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ ตามสไตล์ออฟฟิศนะ อุปกรณ์มีมาให้พร้อมค่ะ เครื่องมือนะคะ แม่แรงนะ ยางอะไหล่ก็มีมาให้ค่ะ และในส่วนของยางอะไหล่นะคะ ได้ล้อแม็กลายเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ ไม่ใช่ยาง ไม่ใช่ล้อกระทะนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ล้อปกตินะ เป็นล้อเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆ และหายากสุดๆเลยนะคะสำหรับตัว GR Sport นะคะ เครื่อง1,800 ปี 2022 นะ คันนี้ได้ไมล์ 40,000 โลเท่านั้น ใครสนใจก็รีบทักขับอยู่ได้เลยที่เบอร์ 0929241734 และนี่คือด้านหลังของเขาค่ะ มีที่พักแขนให้นะคะ นี่เบาะของเขานะคะ เดินด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะ ทั้งคันเลยนะคะ ดูสปอร์ตสุดๆ และเป็นเบาะหนังที่ระบายอากาศได้ด้วยนะคะ แผ่นยางมีมาให้พร้อมนะ ที่พักแขนมีให้วางแก้วน้ำได้นะคะ มีแอร์หลังให้นะ นี่เลยค่ะ แอร์ด้านหลังมีมาให้นี่ขนาด ที่พักแขนตรงนี้นะคะ ยังจะเดินด้ายสีแดงเลยนะ บอกเลยว่าดูสปอร์ตสุดๆเลยค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะก็ดีไซน์สปอร์ตเช่นเดียวกันค่ะ นี่ไมล์40,000โล ไม่เกินจริงนะ ของจริงนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ Adaptive Cruise Control มีมาให้นะ เซ็นเซอร์กันชนมีให้นะคะ ระบบออกนอกเลนนะคะ ก็มีให้ Paddle Shift ก็มีให้ค่ะ พวงมาลัยไม่มีสึกหรอนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ได้จอแท้จากศูนย์นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้มี Navigator มาให้พร้อมนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ Wi-Fi ได้นะคะสำหรับคันนี้นะ แอร์เป็นแอร์ออโต้ค่ะ สตาร์ทรถแอร์ทำงานนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ CVT 7 speed นะคะ ระบบการเลื่อนอะไหล่มีมาให้นะคะ แล้วก็ระบบ โหมดการขับขี่แบบสปอร์ตมีมาให้ด้วยและคันนี้มี wireless charge มาให้ด้วยนะคะ นี่เลย อย่างกับแคมรี่เลยนะคะ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าค่ะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็นะคะริ้วรอยไม่มีเลยค่ะแอร์แบ็กมีให้รอบคันนะคะ และตัวเบาะนี่ เบาะปั๊มคำว่า GR มาเลยนะ สปอร์ตสุดๆ แล้วก็แต่งด้วยสีแดงเบอร์กันดีแบบนี้ค่ะ ได้สีแดงแบบนี้นะ เบาะปรับไฟฟ้าค่ะ และเบาะไม่มีขาดไม่มียับเลยนะคะ เบาะไม่ขาดไม่ยับเลยนะ บอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะ คอนโซลกลางแต่งด้วย piano black สวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีที่วางแก้ว2ใบนะคะ ดูบอกเลยนะว่าคันนี้สวยมากค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งคันนะคะกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าค่ะ ใครที่อยากได้นะ รีบโทรหาบิวได้เลยที่เบอร์ 0929241734 นะ และสำหรับคันนี้นะคะ ใครอยากได้นะบิวมีส่วนลดให้ 100,000 บาทไปเลยนะคะ ปรับราคาจากหน้าป้ายลงไปนะคะ เหลือเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นเลย ได้ปี 2022 ไมล์ 40,000 นะ และได้ตัว GR Sport นะคะ ชุดแต่งรอบคันแบบนี้ไปเลย ใครที่สนใจรีบโทรหาบิวได้เลยที่เบอร์ 0929241734 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ add ไลน์มาสอบถามบิวก่อนได้เลยนะคะ ส่งเอกสารให้บิวดูเบื้องต้นได้ก่อนนะ และใครอยากจะเข้าเงื่อนไขใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะคะ ก็รีบทักมานะคะ ก่อนที่โปรจะหมดนะ วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้บิวด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ